ธุรกิจที่พี่พรทำนี่นะคะประสบความสำเร็จมากๆแต่เชื่อไหมหมายเชื่อว่าในความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่มากที่ผู้หญิงหนึ่งคนเนี่ยจะทุ่มเวลาในการทำงานเรียกว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสุดท้ายแล้วสุขภาพสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ
ผลเป็นยังไงบ้างกับการนอนแค่ สามสี่ ชั่วโมง
ค่ะก็เจอแจ็คพอต
ยังไงคะ
ในชีวิตนะคะช่วงนั้นทุกอย่างคิดว่าดีหมดแต่ว่ามันจะมีวิกฤตชีวิตที่แบบใหญ่ที่สุดก็คือตอนนั้นคลอดลูกคนเล็กพอคลอดลูกเสร็จอะอยู่ๆเราหายใจไม่ได้แล้วมีไข้สูงมากแล้วเราพูดไม่ได้เรารู้สึกว่าตัวเราเหมือนเหมือนเกิดอาการชาเสร็จแล้วเราเราก็พยายามจะบอกคุณหมอว่าเราอะหายใจด้วยตัวเองไม่ได้ก็ใส่ออกซิเจนก็นู่นนี่หมอก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอก็บอกน่าจะเป็นภาวะของคนคลอดลูกใหม่ๆ
อ่า อืม ค่ะ อืม
แต่สุดท้ายค่ะมันไม่ใช่เพราะว่าพอคุณหมอเอาเอาเอาลูกอะค่ะมามากินนมเราซึ่งลูกครั้งแรกเนาะเขาจะมากระตุ้นน้ำนมเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าลูกดูดนมเนี่ยเลือดติดเต็มปากไปหมดเลยคือคือคือมันออกเป็นน้ำเลือดแดงๆเลยค่ะ
อืม ค่ะแทนที่ว่าจะเป็นน้ำนม
แทนที่จะเป็นน้ำนมหรือน้ำเหลืองใช่ไหมคะแต่มันกลับเป็นน้ำเลือดก็ตกใจกันทั้งบ้านนะคะปรากฏว่าเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดค่ะแล้วก็ฉีกมาที่คอค่ะพอหลังจากที่เราเป็นนะคะคุณหมอจะต้องส่งตัวเราไปผ่าตัดแต่ปรากฏว่าไม่มีที่ไหนรับผ่าตัดเราเลย
ค่ะ โอ้ อืม เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นเคสที่แบบว่า โคม่าเรียกได้เลยโคม่า
อ่ะมัน คือ
มีเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์รอดตอนนั้นแค่สามเปอร์เซ็นต์สุดท้ายแล้วพี่พรก็เจอคุณหมอที่สามารถผ่าตัดได้แล้วก็รอดชีวิตกลับมาคือจริงๆมันมีของแถมเยอะพี่พรก็มีเนื้องอกในร่างกายด้วยเก้าก้อน
เดี๋ยวนะคุณอา
<laughs>
เป็นทั้งหมดนี้ในระหว่างที่คุณ
ในระหว่างนี้เลยพร้อมกันเลยค่ะตอนนั้นกลับมาไม่ใช่ชีวิตจะดีดีเลยนะคะตอนนั้นชีวิตล้มเลยตอนนั้นก็คือกลับมาหาสามีสั่งปิดโรงงานเลยทุกอย่างที่ทำอะค่ะเลิกทั้งหมดคนงานร้อยกว่าคนนะคะเลิกจ้างทั้งหมดเป็นหนี้สามสิบกว่าล้านในเวลาเดียวกันแล้วมาป่วยอีกเพราะวันนั้นแล้วอะนะคะเรากลับมาเราก็เห็นถุงยากองอยู่แต่เราอะเรามาศึกษาหาความรู้ว่าถ้าเราไม่กินยามันจะมีอะไรที่จะทำให้เราอะมีชีวิตอยู่ต่อได้
อืม แล้วเรามาป่วยอีก อืม
ก็ search ดูว่าอ่ะมันก็จะมีสมุนไพรหรือว่ามีของที่มาทดแทนยาได้อ่าก็เป็นสมุนไพรทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ศึกษาแล้วก็ไปซื้อมาต้มคือคือศึกษาว่าอ่ะเราเป็นโรคหัวใจนะเราเป็นเนื้องอกนะเราเป็นอ่ะเกี่ยวกับเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะต้องทานสมุนไพรตัวไหนตัวไหนก็ไปซื้อมาแล้วมาต้มต้มเป็นหม้อๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ปรากฏว่าตั้งแต่วันนั้นจริงๆอะค่ะก็ต้มมาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เคยหาหมอไม่เคยกินยาเคมีไม่เคยป่วยไม่เคยเป็นไข้ คือร่างกาย firm ขึ้นมาเหมือนไม่ใช่คนป่วย
แล้วนี่คือเขาเรียกเป็นสูตรตั้งต้นไหมของชาสมุนไพรของเรา
จะเรียกว่าสูตรตั้งต้นเลยก็ได้เนาะเพราะว่าพี่พรเอาชามาต้มหลายๆชนิดเพื่อดูแลตัวเองมันต้มเยอะแล้ววันหนึ่งเราจะไม่ต้องทำงานเลยเพราะเราต้องต้มสมุนไพรให้เขาให้เราให้ลูกอะไรเงี้ยนะคะมันจะอยู่แบบนั้นมันกลายเป็นว่าอยู่ๆอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราไปเห็นซองชาเป็นชาที่เอาไปแขกอะนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เอาสมุนไพรในหม้อที่เราวางไว้เนี่ยค่ะเอามาใส่เหมือนเหมือนเขาเนี่ยแล้วก็แบบจุ่ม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 แล้วกินอย่างเงี้ยค่ะมัน
อืม อ่า
มันจะได้ง่ายเราจะได้ไม่ต้องต้มมันกลายเป็นว่าพอเราคิดเราทำเลยจริงๆตัวเนี้ยมันเริ่มจากการที่ไม่ได้คิดทำธุรกิจ
ค่ะ
เราอะไปจ้างเขาผลิตชาแล้วก็กว่าจะหาสูตรมาได้อะค่ะโอ้โหแบบใช้เวลานานมากแต่พอผลิตอะค่ะโรงงานไม่สามารถผลิตจำนวนน้อยได้
อืม ก็ต้องผลิตเยอะๆ
ต้องผลิตเยอะๆใช่ค่ะปรากฏว่าพอผลิตออกมานะคะ
ค่ะ
โอ้โหจะกินยังไงหมดมากมายแบบพุ่งเลยใช่แกว่งนั้นนิดหน่อยปรากฏว่ามาเป็นโอ้โหแบบชาตินี้ก็กินไม่หมดทั้งบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็เกิดจะแบบเอาไปแจกปรากฏว่านี่แหละค่ะเริ่ม
มากมายไก่กองตอนแรกกะเล็กๆแกว่งน้ำนิดหน่อยเนาะ อืม ค่ะ
เสียงตอบรับซื้อที่ไหน ฝากซื้อหน่อย
อ๋อ
ชาของใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละมันก็เลยแบบปิ้งไอเดียขึ้นมาว่าเอ้ยทำขายดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้คิดเยอะนะคะคิดเล็กๆว่าทำขายดีกว่าแค่นี้
ค่ะ คิดง่ายๆสบายๆรอบนี้แล้วค่ะ
สบายมากค่ะก็เอาชาที่ยังเหลืออยู่ในบ้านละค่ะมาใส่ถุงที่เป็นซิป
อ่า ค่ะ
ก็ไปซื้อเครื่องพันกว่าบาทที่เป็นเครื่องเหยียบอะค่ะอ่าเครื่องซีนนะคะ
อ่า งานนี้งานนี้เหมือนพี่พรเริ่มต้นแบบเบสิก
สุดเลย
งานอื่นเปิดโรงงงโรงงาน
อันนี้แบบแบบแบบไม่ได้คิดเป็นธุรกิจเนี่ยคิดแบบว่าเอ้ยขายสิก็ไม่ได้คิดว่าโอ้โหธุรกิจออนไลน์จะรวยได้ไม่เคยมีความคิดนั้นก็ขายสองร้อยสองร้อย
ค่ะ เป็นไงตอนแรก
หมดภายในพริบตาไม่พอขายมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอขาย
โอ้โหกี่ปีแล้วคะวันนั้นจนถึงวันนี้
ปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่ง
ปีครึ่ง
ทำไมเขาแชร์กันเยอะแยะทำไมมันขนาดนี้พี่พรปีครึ่ง
ปีคือเราก็ตกใจเหมือนกัน
นี่
ห้าสิบกว่าประเทศอะค่ะที่เราส่งออกไปแล้วตอนนี้
ตอนนี้นอกจากชาแล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
อ่าพี่พรต่อยอดจากตอนแรกทำชาใช่ไหมคะแล้วก็ต่อยอดธุรกิจคือพอคนรู้จักเราเยอะขึ้นนะคะ
อืม
เราคือจริงๆเราคือแบรนด์
ค่ะ
เราคือแบรนด์อย่างเดียวได้ไหมไม่ได้เราคือซุปตา คำว่าซุปตาคือเราต้องสร้างตัวเองขึ้นมาให้เราเป็นซุปตา
อ๋อ